สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับ แล้วอยากจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ วันนี้ผมมาทำ guideline ให้นะครับ โดยใช้ไพ่สองสำรับด้วยกันก็คือไพ่นิยมมูนะครับ กับไพ่ยานโลกนะครับ อตอนที่อธิษฐานสับไพ่เนี่ยก็ขอเป็น guideline สามที่สามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนวันจันทร์ช่วงนี้ลองไปขอพรดูนะครับ แล้วก็ เรามาดูแล้วกันนะครับที่แรกว่าเพื่อนๆ ไปที่ไหนกันดีนะครับโอเคครับอันนี้เราก็ทุกท่านน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับก็ฉะเชิงเทราครับเราสามารถไปขอองค์หลวงพ่อได้อันนี้ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ สรรพคุณหรือว่ากิตติศัพท์เนี่ย เยอะอยู่แล้วนะครับก็คนเกิดวันจันทร์ก็ลองไปขอพรท่านดูนะครับ ที่สองครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางภาคอีสานนะครับแถวแม่น้ำโขงนี่นอนครับแน่นอนครับจังหวัดหนองคายครับ พระธาตุล่าหนองนะครับอันนี้ผมเคยไปมาสวยงามมากนะครับ เวลาเย็นๆพระอาทิตย์ส่องมาเนี่ยสีทองอำไพมากนะครับ ก็ถ้าใครสะดวกนะครับอยู่ใกล้ๆแถวๆโซนนั้นผมว่าก็ไปขอพรก็ดีนะครับหรือใครที่ บูชาหรือว่านับถือองค์พญานาคต่างๆก็ไปดูได้นะครับไปขอพรดูนะครับอันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ไกลหน่อยแล้วยังไม่ได้มีแผนที่จะไปแถวโซนอีสานนะครับก็ เก็บหลวงพ่อโสธรไว้ในใจนะครับฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมีสถานที่มูเยอะมากเลยถ้าจะไปขอพรหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยทางพุทธฮินดูเนี่ยเพียบเลยนะครับก็ลอง พิจารณาดูนะครับส่วนอีกสถานที่หนึ่ง โอเค ท่านหนึ่งนะครับก็จะเป็น องค์พญายมนะครับองค์พญายมเนี่ยมันก็จะมีทั้งองค์ที่ ก็จะมีบางบางวัดนะครับที่จะมีเป็นแบบองค์จำลองขององค์พ่อพญายมนะครับหรือว่าอาจจะมีบางวัดที่ที่ทำเป็นแบบศาลใหญ่ๆเลยนะครับถ้าที่เด่นนะครับถ้าที่ผมรู้จักเลยเนี่ยก็จะมี ศาลเจ้าปู่พญายมราชนะครับที่วัดชัยสิทธิ์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับชื่อเต็มผมจำไม่ได้ละวัดวัดชื่ออะไรแต่ประมาณว่าวัดชัยสิทธิ์แถวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ลองไปดูหรือหรือไม่ถ้าไม่สะดวกก็ น่าจะเป็นวัด บัวขวัญ ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับก็น่าจะไปได้เหมือนกันนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าสะดวกตรงไหน ใกล้ที่ไหนเพื่อนๆคนที่เกิดชาววันจันทร์นะครับก็ลองไปขอพรท่านดูนะครับแล้วก็ผมได้ถามแล้วแหละว่าถ้าเพื่อนๆชาววันจันทร์เนี่ยได้ไปขอพรเนี่ยหนึ่งในสามสถานที่เนี้ย ผลจะเป็นยังไงบ้างนะครับไพ่ยานโลกที่บอกมาก็คือ อะไรที่มันติดค้างอะไรที่มันติดขัด นะครับ มันจะผ่านพ้นไปก่อนหน้านี้ชาววันจันทร์นะครับ อาจจะมีปัญหามีโปรเจกต์มีอุปสรรคต่างๆนานาหรือว่ายังติดชะนักอยู่กับความหลังหรือปัญหาเก่าๆสิ่งต่างๆที่มันคาราคาซังอยู่ มันจะผ่านพ้นไปได้นะครับยังไงก็ขอให้ชาววันจันทร์นะครับลองพิจารณาแล้วก็ลองขอพรดูนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำบุญก็ทำตาม กำลังทรัพย์นะครับเราอย่าทำตามกำลังศรัทธานะครับเพราะว่า ทำมากแล้วเราก็อาจจะเสียดายเงินหรือว่าเราอาจจะทำให้เราเกิดความลำบากหรือว่าคนรอบตัวเนี่ยมันก็จะไม่ดีนะทำเอาตามกำลังที่เราไหว ที่เราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจและเราไม่รู้สึกเสียดายนั่นคือ สิ่งที่ดีนะครับก็ขอให้เพื่อนๆชาววันจันทร์นะครับพบเจอแต่ความสุขสมหวังนะครับ ปัญหาต่างๆขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วเดินหน้าไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ครับ